สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปเพื่อนฟังครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของกราฟวิเคราะห์กราฟบิตคอยน์นะครับประจำวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเอง วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ้นเดือนแล้วเนาะก็หลังจากที่เราในเดือนกุมภาเนี่ยบิตคอยน์ก็ต้องบอกว่าก็ขึ้นลงนะครับปกติเนาะหลังจากที่ในช่วง มกรามันขึ้นมาตลอดนะครับก็ต้องบอกว่าเดือนกุมภาก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเลือกทางตัดสินใจหลายๆอย่างพอสมควร เพราะว่าเทรดยากนะครับราคามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตรง stop loss อะไรมันก็วางยากนิดนึงนะครับแต่ก็มีกลุ่มบางกลุ่มที่แบบว่าปรับตัวขึ้นนะเนาะซึ่งเราก็เคยคุยไปแล้วในก่อนหน้านี้ ทีนี้เมื่อวานเองก็จะเห็นว่าผมไม่ได้มานะครับพอดีว่าติดภารกิจนะครับไปซื้อของนะครับไปซื้อของเตรียมตัวเดินทางไปจอร์เจีย คืนนี้นะครับพอดีเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะไปเที่ยวแล้วครับเนาะก็อาจจะไม่อยู่ประมาณ 6-7 วันนะครับก็ยังไงเพื่อนๆก็ถ้าเป็นไม่ได้ผมจะพยายามอัพคลิปแล้วกันนะก็อาจจะแบบวันไหนผมว่างๆขี้เกียจขี้เกียจนะครับตื่นเช้าหน่อยก็อาจจะมาอัปเดตแบบสั้นๆ ให้ได้ดูกันแต่คงไม่ได้อัปเดตคลิปยาวอะไรนะครับวันนี้เช่นกันเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเตรียมตัวหลายๆอย่างเพื่อเดินทางนะครับแต่ว่าตัวกราฟเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ว่างอัปเดต เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน Discord ของ I Learn A Lot Community ได้นะครับโดยใน Discord ของ I Learn A Lot เนี่ยมันจะมี Discord จะเป็นห้องที่ให้สมาชิกทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเดตพวกสถานการณ์ Bitcoin ที่นั่นละกันนะครับต่อจากกราฟวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมได้อัปเดตไปแล้ว ซึ่งทรงอะไรยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรายงานความคืบหน้าให้เรื่อยๆนะครับ จะมองอธิบายถึงแผนที่ผมมองอยู่อะไรอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในห้องนี้ให้เดี๋ยวจะมีห้องที่เป็นอัปเดต Bitcoin รายวันให้นะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจสามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้นะ ทีนี้นิดนึงผมขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของแก๊ง Membership หน่อยนะครับว่าคืนนี้นะครับอย่าลืมคืนนี้เรามีในส่วนของ ตัวไลฟ์สด Membership กันนะครับเป็นรอบเป็นอาทิตย์นี้ปกติเราจะไลฟ์สดทุกวันพฤหัสใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ผมขอขยับมาหน่อยเพราะเดี๋ยวผมไม่อยู่แล้วอย่างที่บอกไปต่างประเทศไม่รู้ว่าเน็ตเป็นอะไรยังไงนะครับก็กลัวจะอัปเดตได้ไม่เต็มที่นะครับจะอัปเดตตอน2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับก็ขอชั่วโมงเดียวแล้วกันเพราะเดี๋ยวเดินทางด้วยนะยังไงก็ใครที่เป็น Membership สามารถเข้ามารอดูไลฟ์กันได้นะครับอย่าลืมนะวันนี้นะเรามีนัดกัน โดยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักระบบ Membership ของช่อง I Learn A Lot เนี่ยระบบ Membership ของช่อง I Learn A Lot นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ระดับ ซึ่งระดับที่1นะครับจะเป็น 50 บาทต่อเดือนนะครับระดับนี้เป็นเหมือนคนที่สนับสนุนช่องปกตินะครับก็จะมีตัวโลให้ว่าตอนนี้ Subscribe มากี่เดือนแล้วก็จะมีไออุ๋งเนี่ยกลายร่างตามสีนะครับมีในส่วนของตัวอีโมจิที่เอาไว้ให้เล่นตอนที่จะคอมเมนต์หรือไลฟ์กัน อันนี้จะเป็นสำหรับผู้สนับสนุน 50 บาทนะครับทั่วไป แล้วเลเวลที่2ครับจะเป็นในส่วนของแฟนพันธุ์แท้ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะสามารถดูในส่วนของไลฟ์สดได้ แล้วก็สามารถที่จะดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับ รวมไปถึงมีห้องการบ้านนะครับที่ผมจะคัดตัวนะครับเล่นมาให้นะครับ ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนที่ผมสนใจ ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้ทรงน่าเล่นจังก็จะมีมาอัปเดตให้ในห้องนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการที่เอาไปหาแผนเล่นต่อนั่นเองนะครับ ส่วนระดับที่3ครับคือระดับสายเปย์ระดับนี้นะครับจะเป็นระดับที่ไม่ได้ต่างกับระดับที่ 2 เท่าไหร่นะครับก็จะเน้นในเรื่องของคนที่อยากจะ support มากขึ้น support ทีมงานที่อยู่ใน ที่ช่วย community มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าตัว community เองก็มีทีมงาน support เยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงก็สามารถที่จะมาดูรายละเอียดได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมมีแปะไว้แล้วเช่นกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมตลาดกันนิดนึงในวันนี้ ภาพรวมตลาดในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตลาดก็ยังค่อนข้างปรับตัวขึ้นปรับตัวลงอยู่เนาะอยู่ในโซน sideway ของ Bitcoin หลังจากที่ลงมานะครับซึ่งในรอบสัปดาห์มายังถือว่า Bitcoin มีการปรับตัวลงอยู่นะลงมา 6%นะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับจริงๆเมื่อวานมีปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วก็ตบลงแรงเยอะเช่นกันเนาะจะเห็นว่าทั้งตลาดตอนนี้ก็ยังแดงๆอยู่เนาะไม่ได้มีตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบแข็งขึ้นมาได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟ Bitcoin วันนี้กันดีกว่านะครับกราฟ Bitcoin วันนี้ต้องบอกว่า ทิศทางของมันเนาะก็จากแผนที่เราเล่นไปในครั้งที่แล้วนะครับคือเรารอเจอในส่วนของเราเห็นในส่วนของ divergence ชุดนี้ใช่ไหมครับเนาะนี่ครับตรงนี้เนาะแล้วก็มีแท่ง rejection แท่งนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเปิด position buy กันไปแล้วนะครับผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าตรงเนี้ยผมลุ้นที่จะเล่นนะครับเป็นแผนนี้เลยนะครับก็คือ stop loss ที่ใต้ low นะครับที่ 22678 นะครับแล้วก็มี TP เนี่ยอยู่ที่ราว 61.8% ของ wave A นะครับก็คือที่ราคาประมาณ 24,250 โดยประมาณนะครับเมื่อวานเองกราฟก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับเนาะเกือบถึงเป้านะครับติดแนวต้านโซนนี้อยู่นะครับติดแนวต้านโซนนี้อยู่ก็ตบลงมานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าแนวทางเป็นยังไงเนาะสำหรับคนที่ถือ position อยู่โดยส่วนตัวผมมองว่ากราฟเนี่ยเอาจริงๆก็แอบไม่ได้มองว่าสวยเท่าไหร่นะครับไม่ได้แอบมองว่าสวยเท่าไหร่เพราะชุดนี้เนี่ยทำ lower low เรียบร้อยนะครับเนาะทำ lower low เรียบร้อยซึ่งอย่างเงี้ยมันก็ปกติถ้าเป็นสายแบบ run trend ตามทฤษฎีดาวเนาะเราเล่นยก high ยก low ใช่ไหมครับชุดนี้มันลงมาทำ lower low แล้วเราก็อาจจะต้องแบบTP ตั้งแต่ตอนที่หลุดตัวนี้แล้วนะครับเป็น stop profit นะครับตั้งแต่โซนประมาณ 2320 แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าชุดนี้มีโอกาสที่จะขึ้นเป็น A แล้วย่อลง B แล้วขึ้น C ต่อได้ ก็เลยยังรู้สึกว่ายังอยากจะถือไว้ต่อโดยส่วนตัวผมเองนะคือจริงๆตอนนี้มันแล้วแต่วัดใจแล้วนะครับมันแล้วแต่วัดใจแล้วว่าเฮ้ยบางคนจะเลือก TP ไปเลยนะครับก็ได้นะครับนี่เนาะบางคนอาจจะเผลอๆ TP ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมอันนั้นคุณ TP ราคาสวยยินดีด้วยแต่ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ว่ากราฟมันจะลงมาแบบนี้นะครับโดยส่วนตัวเองผมก็วางแผนไว้นะครับว่าเฮ้ย กัดฟันไปเลยเพราะชุดนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีโอกาสลุ้นหน้า C อยู่แล้วก็ต่อให้ลงมาตรงนี้ผมก็ stop loss ไม่เยอะครับเพราะว่าไม่ได้แบบใส่ไม้อะไรเยอะนะครับไม่ได้ใส่ไม้อะไรเยอะมากก็ยังรู้สึกว่ายังรับได้ถ้าเกิดลงมา stop loss จริงก็อาจจะทนฝืนต่อไปนะครับทีนี้ในส่วนของใครที่แบบจะมาเข้าช่วงนี้ผมยังรู้สึกว่าถ้าช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามองว่าเอ้ยรับแผนผมที่เล่นแบบนี้ได้อะโซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนย่อลงมาก็จะทุนสูงนิดนึงนะครับ risk reward ratio อาจจะมานั่งดูนิดนึงเนาะว่าเอ้ยตรงเนี้ย เป็นไงถ้าเกิดว่า stop loss ที่เดียวกับผมเนี่ยนะครับ เนาะแล้วตรงเนี้ย risk reward ratio ถ้า TP ที่เดียวกัน risk reward ratio มันจะประมาณ 1.3 นะครับก็คือเท่ากว่าก็ยังถือว่าเป็นจุดที่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเรามองก็คือชุดนี้ครับที่มันย่อลงมาหลังจากจบ 5 แล้วคือเป็นการย่อ A B C ลงมา ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าชุดนี้เป็น A ใหญ่กำลังขึ้น B ใหญ่ B ใหญ่ตัวนี้แน่นอนผมมองตรงนี้เป็น A B C ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเป็น flat ใช่ไหมครับพอมีโอกาสเป็นเคส flat เนี่ยแน่นอน C มันอาจจะอันนี้คือเป้าขั้นต่ำนะครับที่ 61.8 เนี่ยมันสามารถจะตัวขา B เนี่ยมันสามารถที่ไปได้สูงกว่านั้นนะครับมันต้องขึ้นอยู่กับว่าหน้ากราฟนะตอนนั้นเป็นยังไงเพราะชุดที่เป็นแฟลตเนี่ยเราเดาเป้าขา B ไม่ค่อยออกหรอกนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะพอเดาๆแล้วมันอยู่ที่ 61.8 แต่ถ้ามันสมมุตินะถ้ามันลงต่อหลุดออกมาเลยแสดงว่าผมนับผิดแสดงว่าทั้งก้อนนี้อาจจะเป็นอะไรครับ A B C ชุดนี้เป็น X นะครับแล้วก็เป็น A B C ลงมาก็อย่างนั้นเนี่ยก็จะยอม stop loss ออกเพราะว่ามันจะลงได้อีกเยอะเนาะอาจจะลงมาที่ฐานโซนนี่แหละครับฐานแนวรับโซนประมาณ 22,300 ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนะตอนนี้แนวรับหลักจริงๆเนี่ยผมมองเป็นโซนนี้นะครับผมมองที่เป็นโซน 23,300 นะครับก็ลองลุ้นกันไปเนาะโดยส่วนตัวยังลุ้นหน้าเด้งขึ้นอยู่นะครับแต่มันเป็นได้2ทางนะดังนั้นตอนนี้ถ้าใครรู้สึกว่ามีกำไรแล้วไม่อยากจะเสียกำไรนั้นนะครับอาจจะเลือก TP ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เรายังมีกำไรอยู่เห็นไหมยังมีกำไรอยู่แต่มันก็กำไรไม่ได้เยอะแหละนะครับนะกำไรไม่เยอะประมาณ 1% เองนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรผมก็เลยรู้ว่า1% ผมยอมลุ้นต่อดีกว่าเผื่อมันได้กำไรมากขึ้นนะครับเนาะอันนี้คือแผนในช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงมองเป็นทรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าชุดนี้ผมมองเป็น A B C ลงมาดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะวิ่งออกข้างได้นะครับเนาะแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูในอีกแบบหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้แบบว่าจะดูในส่วนของ Elliott Wave อะไรอะเนาะถ้าไม่ได้ดูในส่วน Elliott Wave เดี๋ยวผมขอปิดชุดนี้นิดนึงนี่ ผมขอปิดตัวนี่ตัวชุด wave นี้นิดนึงนะครับนี่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ดูแบบสนใจในส่วนของ Elliott Wave เนาะเรามีถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยเราเล่นยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่ากราฟเนาะ เนี่ยครับกราฟมันก็มีการวิ่งลงมานะครับเป็นอยู่ในโซนที่เป็นโซนแนวรับสำคัญนะอย่างที่บอกเนาะโซนนี้เนี่ยครับเราเคยวัดตัว volume profile ให้ดูแล้ว นะครับก็คืออย่างนี้นะครับนี่เนาะ นี่นะครับเห็นไหมตรงนี้จะเป็นอยู่ในโซนรับสำคัญนะครับซึ่งจะเป็นทั้งก้อนตรงนี้เลยนี่จะเป็นทั้งก้อนตรงนี้เลยนะครับซึ่งเป็นเหตุผลด้วยเนาะว่าตอนที่มันลงมาโซนรับสำคัญเนี่ยที่มีตัว volume การเทรดหรือว่า consolidation เยอะเนี่ยตรงนี้ผมเคยบอกว่าเอ้ยมันเกิด divergence ใช่ไหมเราก็เลยเป็นจุดที่เล่นไปเพราะทรงลงมาในโซนรับสำคัญพอดีนะครับทีเนี้ยตอนนี้มันยังไม่หลุดโซนนี้นะ ยังสามารถลุ้นต่อได้คือกราฟเขาอาจจะมีการย่อลงมาพักนะครับอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วชุดนี้อาจจะเด้งขึ้นต่อก็ได้ดังนั้นสำหรับใครที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เทรดอะผมยังมองว่าหน้า short ก็ยังแบบ คือหน้า short ก็ยังเสี่ยงๆอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นจุดโซนรับตรงนี้พอดีอ่ะมันเป็นจุดโซน consolidation พอดีนะครับดังนั้นเนี่ยหน้า short อาจจะยังไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับหน้า short ไม่ได้แต่ระยะยาวผมมองว่าลงต่อนะ อย่างที่บอกระยะยาวผมมองว่าชุดนี้จะลงขึ้นมาตรงเป็น A B C แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ trend line ถ้าดูจริงๆเนี่ย trend line ก็คือเขาก็เบรกมาแล้วด้วยนะครับไอจุดนี้อาจจะเป็นแค่การ retest trend line หรือเปล่า เท่านั้นเห็นปะเป็น retest ลงมา retest แนวรับอีกรอบแนวรับสำคัญอีกรอบ แล้วก็เป็น trend line ด้วย ผมว่าแนวนี้แข็งนะ ต้องระวัง แนวนี้เป็นแนวเห็นป่ะว่า consolidation เยอะนะครับ ต้องระวังแนวนี้ให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งไป short มั่วๆแล้วกันครับ ถ้า short เนี่ยสามารถ short อะไรได้บ้าง อาจจะ short ในเชิงของขา C ตรงนี้ว่าลงมาแถวๆโซนเนี้ยคิดว่าไม่น่าหลุดหลุดตรงนี้ยาก หลุดราวๆเนี่ยเดี๋ยวผมเขียน demand zone ก่อน เผลอไปลบไปนี่นะครับ demand zone ประมาณ 2 3 2 3 4 นะครับ ถึง 2 2 6 4 5เนี่ยครับ โซนเนี้ยผมว่ายังเป็นโซนที่แข็งอยู่ก็รอดูอีกนิดละกันนะครับ รอดูอีกนิดละกันเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ตัวผมเองก็มีระบบ Membership ก็ยังไงใครที่สนใจสามารถจะไปดูรายละเอียดได้ แล้วก็อ้อลืมไปอีกเรื่องหนึ่งในส่วนของการแข่งครับที่เป็นชิงรางวัลนะครับ 3,000 เหรียญบน OKX เนี่ยในสัปดาห์นี้จะหมดแล้วนะครับในสัปดาห์ในวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งแล้วนะครับ ก็น่าจะคิดผลกันเรียบร้อยก็ยินดีกับ 10 อันดับด้วยนะครับเนาะก็น่าจะได้รางวัลกันไป ทีนี้ในส่วนของเดือนหน้านะครับ คิดว่าระบบการแข่งเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะพักสัก 1 เดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานำตรงนั้นเนี่ยมาแจกรางวัลอื่นกันสำหรับคนที่อาจจะไม่ใช่สายเทรดชอบทำ quest ชอบทำอะไรเนี่ยยังไงติดตามใน Discord เอาไว้ รางวัลพวกกิจกรรมต่างๆจะประกาศใน Discord ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อาทิตย์ที่แล้วน่าจะแจกกันไปเยอะพอสมควรนะครับ มีคนได้บางทีได้ 3-4 พันบาทเลยได้แบบได้อะไรกันบ่อยอยู่นะครับ ยังไงก็สามารถที่จะรอดูได้สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ